สวัสดีค่ะ สื่อเผย พระโอรสและพระธิดาในเจ้าชายวิลเลียม และเจ้าหญิงเคท มีชื่อร่วมในพิธีบรมราชาภิเษกของกษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 โดยไร้แฮร์รี่และเมแกน หนังสือพิมพ์ The Times รายงานเมื่อวันที่ 18 มีนาคมว่า เจ้าชายจอร์จ เจ้าหญิงชาร์ลอต และเจ้าชายลุยส์ พระโอรสและพระธิดาในเจ้าชายวิลเลียม มกุฎราชกุมาร และเคท เจ้าหญิงแห่งเวลส์ พระชายา จะทรงมีบทบาทเป็นทางการในพิธีบรมราชาภิเษกของพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ประมุขแห่งราชวงศ์อังกฤษ ผู้ทรงเป็นพระอัยกาของพระองค์ในงานพระราชพิธีที่จะมีขึ้นที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ กรุงลอนดอน ในวันที่ 6 พฤษภาคมนี้ โดยเจ้าชายจอร์จพระชันษา 9 ปี เจ้าหญิงชาร์ลอตพระชันษา 7 ปี และเจ้าชายหลุยส์พระชันษา 4 ปี จะเสด็จพร้อมพระบิดาและพระมารดา ร่วมในขบวนเสด็จตามหลังรถพระที่นั่ง Gold State Coach ของกษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 และพระราชินีคาเมล่า พระมเหสี ซึ่งยังมีเจ้าหญิงแอน พระขนิษฐาในพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 และพลเรือเอกเซอร์ทิมลอเรนซ์ พระสวามี ดยุคและดัชเชสแห่งเอดินบะระ ดยุคและดัชเชสแห่งกลอสเตอร์ และดยุคแห่งเคนต์และเจ้าหญิงอเล็กซานดรา ร่วมในขบวนเสด็จด้วย แต่เป็นที่คาดหมายว่าเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน ดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกจะไม่ได้เสด็จมาร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งนี้ เช่นเดียวกับเจ้าชายแอนดรู พระอนุชาในพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ตลอดจนเจ้าหญิงบีทริส และเจ้าหญิงยูจินี พระธิดาในเจ้าชายแอนดรู ทั้งนี้พิธีบรมราชาภิเษกของพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคม และในวันรุ่งขึ้นที่พระราชวังวินเซอร์ จะมีการจัดคอนเสิร์ตเฉลิมฉลอง มีการถ่ายทอดไปทั่วโลก และจัดงานเลี้ยงฉลองบนท้องถนนต่างๆ ทั่วสหราชอาณาจักรในช่วงบ่าย และประกาศวันหยุดธนาคารในวันที่ 8 พฤษภาคม เพื่อให้ประชาชนหลายล้านคนได้หยุดงานเพื่อเฉลิมฉลอง